สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม 2567 มานำเสนอครับ รอบบ้านผ่านเมือง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เจริญพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน เป็นฉัตรแก้วร่มเกล้าแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เปลวสีเงิน เมื่อวานมัวไปหาหมอกลับไม่ทันได้ตั้งหลักคุย พอดีไปอ่านเอ็กของผู้ใช้นามว่า 404 not found เขาโพสต์มาเป็นลำดับเกี่ยวกับการจราจรรอบกรุงธากาบังคลาเทศ เมื่อ 4 สิงหา ปะทะกันมีคนตายจำนวนมาก นายกหญิงฮานิสาลาออกและเดินทางออกนอกประเทศ มีการตั้งรัฐบาลชั่วคราวขึ้นก่อนจัดให้มีการเลือกตั้ง ยอมรับว่าผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเมืองบังคลาเทศมากนัก แค่ตามอ่านจากข่าว เย็นวานก็มาอ่าน X ของคุณ 404 not found พบบางแง่บางมุม คิดว่าเราควรตระหนักรู้กันไว้บ้าง ส่วนตื้นลึกหนาบางขนาดไหน ผมก็เพียงอ่านจากที่คุณ 404 not found โพสต์ เพียงคิดว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเท่านั้น ขออนุญาตคุณ 404 not found นำข้อความบางตอนที่โพสต์ก๊อปปี้มาให้อ่านตรงนี้ ในวันหยุดสบายๆไล่ไปตามวันที่ท่านโพสต์ 6 สิงหาคม เหตุจราจลที่นำโดยกลุ่มนักศึกษาหัวรุนแรงตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม หลังจากบุกยึดรัฐสภาและสถานที่ราชการต่างๆแล้ว ก็ได้เข้าบุกทำลายวัดฮินดูและธุรกิจร้านค้าของชาวฮินดูตามเมืองต่างๆ เช่นวัดพระกฤษณะและวัดพระทุรคา ได้ถูกกลุ่มหัวรุนแรงชาวมุสลิมบุกเผาทำลาย รายงานข่าวระบุว่า มีรายงานการทำร้ายร่างกายชาวฮินดูถึง 54 ครั้งภายใน 5 ชั่วโมง บ้านพักอาศัยชาวฮินดู ชาวคริสต์และชาวพุทธ ถูกเผาทำลายและปล้นสะดม ล่าสุด สมาคมชาวฮินดู ชาวคริสต์และชาวพุทธในบังคลาเทศ เรียกร้องให้รัฐบาลเข้าควบคุมสถานการณ์โดยด่วน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับการตอบสนอง ผู้บัญชาการกองทัพบังคลาเทศเขาควบคุมประเทศ โดยมีรัฐบาลชั่วคราวบริหารประเทศ หลังจากนี้อิทธิพลของกลุ่มการเมือง โดยเฉพาะตาลีบันและมุสลิมหัวรุนแรง จะเริ่มมามีบทบาทมากขึ้น โดยมีชาติตะวันตกอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา สหรัฐประสบความสำเร็จในการแทรกแซงกิจการภายในประเทศต่างๆ ปากีสถาน ศรีลังกา บังคลาเทศ ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ล้อมรอบอินเดีย เวลานี้ประเทศอินเดียคงต้องพิจารณาความสัมพันธ์กับรัฐบาลสหรัฐใหม่ เพราะเท่ากับถูกกดดันจากภายนอก และปิดล้อมโดยรัฐบาลที่โปรสหรัฐ มากไปกว่านี้ รัฐบาลอินเดียจะเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารบุกบังคลาเทศ เพื่อคุ้มครองพลเรือนชาวบังคลาเทศผู้นับถือศาสนาฮินดู อย่างที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้หรือไม่ หลังจากที่สนับสนุนให้บังคลาเทศ ประกาศอิสรภาพจากปากีสถานได้สำเร็จ แต่ทุกอย่างกำลังวนกลับไปลูปเดิมอีกครั้ง สิ่งที่น่าสนใจของสื่อในเวลานี้คือ ทุกคนต่างคิดว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ในตะวันออกกลางประทุขึ้น คงจะใช้เวลาอีกพักใหญ่ เกมจะถูกโยกย้ายมาที่เกาะไต้หวันหรือฟิลิปปินส์เพื่อกดดันจีน แต่กลายเป็นว่าเรื่องกลับมาเกิดที่บังคลาเทศ ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศอินเดียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันที่ 6 สิงหาคม ทุกครั้งที่เกิดรัฐประหารในบังคลาเทศ กลุ่มคนที่กลายเป็นเป้าสังหารก็คือชาวบังคลาเทศผู้นับถือศาสนาฮินดู ชาวฮินดูกลายเป็นเป้าหมาย พวกเขาชอบฆ่าพวกเรา เลขาธิการสมาคมกฤษณภาวนามฤตนานาชาติในบังคลาเทศกำลังแสดงความกังวลต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวฮินดูและศาสนิกชนในศาสนาอื่นๆ 7 สิงหาคม ล่าสุด สื่อต่างประเทศวิเคราะห์เหตุการณ์ในบังคลาเทศไว้น่าสนใจว่า กระแสในโลกโซเชียลที่ปลุกระดมต่อต้านอดีตนายกบังคลาเทศฮาซินา หลายบัญชี ถูกดำเนินการจากต่างประเทศ อาทิ USA UK มาเลเซีย ซึ่งตรงกับนักวิเคราะห์ระบุว่าเป็นเพราะอดีตนายก ปฏิเสธการขอตั้งฐานทัพในอ่าวเบงกอลของชาติตะวันตก 7 สิงหาคม ตามข้อมูลของดักกาทรีบูน นักแสดงซานโตคานและบิดา ซึ่งเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ชื่อดังในบังคลาเทศ ถูกม็อบที่ก่อจลาจลล้มรัฐบาลรุมทำร้ายร่างกายทั้งสองคนจนเสียชีวิตบริเวณตลาด หลังจากมีปากเสียงกันเรื่องการประท้วงและการก่อความไม่สงบในประเทศ 8 สิงหาคม ชาวฮินดูและสมาชิกกลุ่ม อาวามีที่กำลังพยายามหลบหนีออกจากประเทศบังคลาเทศ ได้ถูกเจ้าหน้าที่ป้องกันชายแดนสกัดไว้ตลอดแนวพื้นที่เบงกอลเหนือ ผู้คนหลายร้อยคนกำลังพยายามลี้ภัย และพำนักตามแนวชายแดน โดยปฏิเสธที่จะเดินทางกลับไปยังบ้านตนเอง ในขณะที่กลุ่มนักศึกษาหัวรุนแรงได้เริ่มออกปล้นสะดม 8 สิงหาคม พฤติกรรมน่ารังเกียจของสื่อตะวันตก The New York Times พาดหัวข่าวประเด็นความรุนแรงที่กลุ่มอิสลามหัวรุนแรงกระทำต่อชาวฮินดูในบังคลาเทศว่า เป็นการโจมตีเพื่อแก้แค้น แต่หลังจากถูกประชาคมโลกและชาวฮินดูทั่วโลกประณาม ล่าสุดเปลี่ยนพาดหัวข่าวใหม่โดยไม่มีการแถลงขอโทษหรือมีคำอธิบายใดๆ 10 สิงหาคม สาเหตุที่บังคลาเทศคือเป้าหมายสำคัญของ CIA 1. จีนกำลังบล็อกเส้นทางเดินเรือผ่านช่องแคบมะละกาหากสงครามเกิดขึ้น โดยจีนมีท่าเรือน้ำลึกในกัมพูชา พม่า และบังคลาเทศกับปากีสถาน สหรัฐสนับสนุนการรัฐประหารในปากีสถาน 2022 ล่าสุด คือบังคลาเทศ เพื่อบล็อกเส้นทางของจีนและพม่าคือเป้าหมายต่อไป 10 สิงหาคม สหรัฐกำลังพยายามอย่างหนักที่จะสร้างฐานทัพเรือที่เกาะเซนต์มาร์ตินบังคลาเทศ ซึ่งไม่ใช่แค่ก่อกวนและขวางทางพม่าเท่านั้น แต่เป้าหมายคือคุมเชิงทั้งจีนและอินเดียที่ขนาดของกองทัพขยายตัวเพิ่มขึ้น และแน่นอนอินเดียถูกสหรัฐล็อกเป้าไว้แล้วในหมากกระดานนี้ 10 สิงหาคม เมื่อย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้ว รัสเซียเคยเตือนว่าสถานการณ์ในบังคลาเทศกำลังเดินไปสู่หายนะ ที่มีสหรัฐหนุนหลังกลุ่มนักศึกษามุสลิมหัวรุนแรงในบังคลาเทศ รัสเซียเตือนแล้วว่าการจลาจลก่อความไม่สงบจะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้ง ครับ โลกไม่แคบ แต่ตรงช่องแคบมาลากา เชื่อมจุดแปซิฟิก ช่วงทะเลจีนใต้ เชื่อมมหาสมุทรอินเดียสู่อ่าวเบงกอล รายล้อมด้วยอินเดียศรีลังกา บังคลาเทศและพม่า มันเป็นจุดเซ็กซี่ ระหว่างสองมหาอำนาจ จีนสหรัฐต่างคุมเชิงซึ่งกันและกัน แต่จีนดูจะกุมจุดยุทธศาสตร์ในย่านนี้ได้เปรียบสหรัฐอยู่บ้าง ฉะนั้นสหรัฐจึงต้องทำทุกวิถีทางแสวงหาทำเลที่ตั้งเป็นชัยภูมิกดข่มจีน ไทยเราก็ดูไว้เป็นเครื่องเตือนสติ จักรวรรดิอำนาจยุแยงตะแคงแหย่ประชาชนตามประเทศ เป้าหมายให้แตกแยกทางศาสนา สถาบันและการเมือง แล้วใช้ขบวนการนักศึกษาภายใต้การควบคุมกลไกอาจารย์ นักวิชาการนำจราจน สู่การผลักดันขบวนการล่มชาติขึ้นเป็นรัฐบาลหุ่นเชิด ดูปากีสถาน บังคลาเทศ พม่าเป็นตัวอย่าง ไทยเป็นพื้นที่เป้าหมายหลักของเขา แต่มันจะสมคบการเมืองขายชาติล้มไทยได้หรือไม่นั้น ก็อยู่ที่พวกเราคนไทยทุกคนนี่แหละ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ